สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ ตอนนี้พี่ก็ พรวนดิน พรวนหน้าดินเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จากเมื่อวานเนาะ นี่ก็สะอาดสะอ้านเลยค่ะทุกคน แล้วก็ฝนก็ตกค่ะ ตอนกลางคืนเนาะ แต่นี่ค่ะพี่ก็เอาเม็ดผักชี จะมาโรยเม็ดผักชีตรงนี้เลยค่ะนี่ ตรงบริเวณนี้เนาะ พี่ก็จะเอาผักชี หว่านลงไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกอย่างนี้นี่แต่ถ้าแดดออกนี่ผักชีเราก็จะ ขึ้นทันเรากินนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ พี่จะหว่านตรงนี้เลยนะคะนี่ หว่านไปเลยเพราะถ้าฝนตกมาอีกนี่ รับรองผักชีขึ้นเร็วมาก แต่ตรงนี้ก็มีผักชี อยู่บ้างแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ก็ ไอ้พรวนดินเนาะแล้วก็ฝังไปเลย ฝังไปแล้วนะ มันก็อาจจะขึ้นมาเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็คอยดูว่ามันจะขึ้นมาไหมนะ เราก็หว่านแค่พอ ไอ้นั่นก่อนค่ะ ถ้าว่าขึ้นมาก็จะติดกันเกินเนาะ จะถี่เกินนี่ค่ะ หว่านไปเลยหญ้ามันจะได้ไม่ขึ้นค่ะ นะ เราให้ผักชีขึ้นดีกว่าที่จะหญ้าขึ้นเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันหน่อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้พี่ก็จะเอาไว้ปลูกผักนะ เพราะตรงนี้มันก็จะโดนแดด นี่ค่ะแบบนี้ค่ะนี่ นี่นี่คือรากผักชีนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่คือผักชีที่เม็ดมันฝังไว้ในดินนะคะ แล้วพี่ก็พรวนออกมาเนาะ ก็จะเป็นผักชีอย่างนี้ค่ะ ก็พี่เห็นเห็นแล้วว่า เวลาเราพรวนนี่ผักชีมันจะขึ้น มันขึ้นแล้วแหละ แต่ว่ามันยังไม่สุดค่ะนี่เห็นไหมนี่ขาวๆอย่างนี้นะคะ ทุกคน นี่คือรากผักชีนะคะนี่ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไอ้นั่นมันก็จะกลับหัวเองเนาะ แล้วก็จะออกเมล็ดมาเองนะ หรือว่าจะออกใบเองนะคะ ทุกคน นี่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นเอง เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนั้นกันหน่อยเลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะที่พี่ทำเมื่อวานนี้นะก็ใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงเลยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าพี่อัดคลิปก็เกือบชั่วโมงอะนะ นี่ค่ะ ก็จะสวยงาม แบบนี้นะ แล้วก็จะสะอาดสะอ้านเนาะ ตรงนี้ก็จะเหลือหน่อยนึง นะ เดี๋ยวพี่จะว่าจะทำวันนี้ค่ะ แต่ทำไม่ได้หรอกเพราะว่าฝนตกค่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะ นึกว่าตัวทากตกใจหมดเลย ตัวทากอะไรมันจะออกมาเร็วจัง มันต้องออกมาตอนหนาวๆนะ เอ้ยตอนร้อนๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูตรงนี้กันค่ะทุกคน นี่ดูโอ้โหหญ้าหนามากเลย เจ้าพ่อตัดตายแน่เลยดูนี่ค่ะ สูงเท่า นั่นรองเท้าเลย นี่ตรงนี้ค่ะทุกคน เห็นไหม นี่ตรงที่ต้นลิงสะดุ้งนะคะ ลิงสะดุ้งก็โตเอาโตเอานะ เห็นไหม เอฟ ซี ถ้าเกิดเราไม่ได้พรวนดินนะ หญ้ามันก็จะขึ้นเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเมล็ดของหญ้านี่ มันจะปลิวมานะ แล้วมันก็ขึ้นตามอัตโนมัติเลยค่ะ หรือว่าพี่จะเอาไว้ พี่ก็ไม่ชอบเนาะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นดอกฝิ่นของพี่จะขึ้นนะคะ พี่จะต้องมาไถตรงนี้นะคะ หรือว่ามาพรวนดินตรงนี้ด้วยนะ นี่ค่ะ ตรงต้นลินสะดุ้งนี่เนาะ พี่ก็จะพรวนให้มันหมดเลยค่ะนี่ ให้มันเป็นพื้นดินค่ะ ไม่ใช่เป็นหญ้าค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นหญ้าขึ้นหนาอย่างนี้นี่ ไอ้ดอกฝิ่นเราไม่ขึ้นแน่ค่ะ นะ เดี๋ยวพี่ว่าจะทำวันนี้เลยค่ะ แต่ดันฝนตกไม่รู้จะเหนียวหรือเปล่านะ เดี๋ยวคอยดูว่าถ้าเกิดดินมันเหนียวพี่ก็จะไม่ทำนะคะ ทุกคน นี่ลิงสะดุ้งก็โตเอาโตเอาเลยสองต้นตรงนี้เนาะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนี่ ตรงนี้พี่ก็จะพรวนเหมือนกันนะคะ รอให้ดอกไม้ ดอกไม้พวกนี้มันวายก่อนนะคะ ทุกคน นี่รอให้ดอกไม้พวกนี้วายก่อนนี่พี่ก็จะพรวนดินแล้วก็จะเอาไอ้พันดอกไม้ที่พี่ซื้อมาเนาะ จะเอามาหว่านเลยค่ะ ให้มันเต็มตรงนี้เลยค่ะ แต่ว่าดอกทิวลิปก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ดอกทิวลิปค่ะ นี่ ทิวลิปก็จะขึ้นเหมือนกัน ก็คอยดูว่าพี่จะเอายังไงกันแน่นะ จะรอให้ทิวลิปขึ้นหรือว่าจะค่อยๆเซะเอาหญ้าออก แล้วก็ค่อยเอาเมล็ดมาเพาะนะคะ ทุกคน ตรงนี้มันจะสวยงามมากเวลาเขาเดินเที่ยวนะ แล้วก็จะเห็นดอกไม้เราเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ เอฟ ซี นี่พี่ก็จะมาบอกว่าตรงนี้พี่จะต้องเอาออกวันนี้นะคะ ว่าพี่จะขุดได้หรือเปล่า เพราะว่าไอ้ดินมันแฉะเนาะ ก็ถ้าดินแฉะมากก็มันจะก็จะติดไอ้ติดไอ้พลั่วเนาะ พลั่วที่พี่ที่พี่ไอ้ไอ้พรวนดินนะคะ มันก็จะติดมันก็จะทำให้เราหนักเนาะ เราก็จะยกดินไม่ขึ้นนะคะ ก็จะคอยดูว่าถ้าลองไปสักครั้งหนึ่งก่อน ถ้าเกิดมันเหนียวมากพี่ก็จะรอให้แดดออกก่อน รอให้ดินแห้งกว่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าดินพวกนี้มันจะร่วนนะคะ ถ้าเกิดแห้งกว่านี้หน่อยนี่ก็โอเคเลย เราก็จะได้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เหมือนฝั่งนั้นเนาะ เราก็จะใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียวก็เสร็จนะคะ ทุกคน นี่ก็ดอกไม้ ดอกทิวลิปก็กำลังจะขึ้นเนาะ นี่ เต็มนี่เลยค่ะ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนี่ ดอกไม้นี่กำลังขึ้นอีก Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน พี่ก็คิดว่าจะท้อเหมือนกันเลย เพราะว่ายอดคนดูนี่แทบไม่มีให้เลยเนาะ ก็ไม่รู้จะทำทำไมเดินเก็บปวดขายดีกว่า โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย